下卑な作法だこと。
โอ้โห มารยาทแย่มาก
さて、この村を抜ければすぐに城門。
และประตูปราสาทก็อยู่ข้างหน้าแล้วมายุติเรื่องนี้กันก่อนเช้าเถอะ
夜明けまでに片をつけてしまいましょう。ヴァンパイアキラー。
おやおや、また可愛らしいお客がいらしたようね。
ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้มาเยือนที่น่ารักอีกคนนะ
いかがいたしましょう、奥方様。
ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างคุณผู้หญิง
決まっているでしょ。歓迎して差し上げねば。わらわの器量が疑われてしまうというもの。
เห็นชัดไหมเราต้องต้อนรับเธออย่างอบอุ่นไม่เช่นนั้นเธอจะตั้งคำถามถึงศักดิ์ศรีของฉัน
ただ、殺してはダメよ。
แต่อย่าฆ่าเธอก็พอ
とてもみずみずしい、賢明で、必死で、自分が頼られるなど夢にも思わない。生娘。
นางยังเด็กและมีชีวิตชีวา การกระตือรือร้นและสิ้นหวังฉันไม่เคยฝันว่าจะได้ครอบครองสาวคนนี้ สาวพรหมจารี
私が手ずから可愛がってあげたいから、私の元までエスコートなさい。
ฉันอยากดูแลเธอให้ดีเหมือนกัน ดังนั้นโปรดพาเธอมาหาฉัน
手足を落とすくらいだったら構わないわ。邪魔だもの。
ฉันไม่รังเกียจหากคุณจะตัดแขนขาเธอออก
けれど首と胴と心臓。
แต่อย่าทำ
それと、
ร้ายคอลำตัวหัวใจ
顔は傷つけてはダメよ。
หรือใบหน้าของเธอเข้าใจไหม
よろしい？
かしこまりました。
ครับเลดี้ ครับท่านผู้หญิง ท่านหญิง
さて、奥方様にも困ったものだ。可愛らしいお嬢さんをお迎えする。
จู่ๆ ขนาดท่านเคานต์ยังตื่นเต้นเลย เธอมักจะเป็นแบบนี้เสมอเมื่อต้อนรับสาวน้อยน่ารัก
とはいえ、主人に尽くすのがカレーの本懐。食事の準備から湯あ
ขณะนั้นหน้าที่ของฉันคือการรับใช้เจ้านายฉันเตรียมอาหาร
寝屋を整え、
อาบน้ำจัดห้อง
後始末
และทำความสะอาดภายใน ฉันน่ะยุ่งนะ
忙しくなりそう。なので、盗っ人の相手をするいとまはないのです。
จึงไม่มีเวลาที่จะจัดการกับโจรสักเท่าไหร่
まったく、一人、一人とは。
จริงๆ ตอนนี้เหลือแค่คุณเท่านั้นแหละ
一人で忍び込んで財産をかすめ取れるとでも。ただ人が
คิดว่าสามารถบุกเข้าไปปล้นปราสาทแห่งนี้ได้คนเดียวเหรอ
この城、あのお方から。
ฮะ มนุษย์ คุณมนุษย์เหรอ ต่อต้านท่านเขาเหรอ
哀れで愚か、滑稽なほどに不遜だと。
น่าสงสารโง่เขลาและเย่อหยิ่งแบบตลก
その自覚はおありで。
ๆ นะ คุณไม่ตระหนักเหรอถึงเรื่องนี้น่ะ
わざわざ奥方様の手を煩わせるほどのこともない。
คุณผู้หญิงไม่ต้องไปรบกวนมันนะครับ
ここがどなたの城かも知らず、病気ネズミのように這い回る。
การปฏิบัติตัวที่เหมาะสมสำหรับ
そんな下賤の輩には、
หนูรางน้ำชั้นต่ำอย่างคุณน่ะ
どのような処刑。
คงจะ
下船？笑わせる。
ไอ้หนู อย่ามาทำให้ฉันขำเลยนะ
夜になるとのそのそと這い出てきて、人に噛みつき血をすする。
พวกนายเดินกลางคืนที่น่าสงสารนี้
浅ましいナイトウォーカーの類が随分と偉そうじゃないか。
มีความกล้ามากแอบมาตอนกลางคืนกัดดูดเลือดมนุษย์
ほう。
滅びよ。この四方世界は貴様らの住む世界ではない。
น่าไปซะ โลกสี่เหลี่ยมนี้ไม่ต้องการคนอย่างนายหรอกนะ
セイベン・ヴァンパイアハンター。
แร่ศักดิ์สิทธิ์นักล่าแวมไพร์เหรอ
いかにも駆られる立場であることは分かっているようだ。
เงียบน่า คุณดูเหมือนจะ จำตำแหน่งคุณได้อยู่นะ
なるほど。下賤の輩と呼んだことは訂正いたしましょ
ฉันเข้าใจแล้วฉันขอโทษที่เรียกคุณว่าหนู
う。ですがやはり
ท่อระบายน้ำแต่คุณยังเป็นคนโง่อยู่ดีนะ
愚かであることに変わりはない。この血、生娘でしょう、
กลิ่นเลือดของคุณ
あなた。
คุณยังบริสุทธิ์อยู่เหรอ
奥方様とお客人の喉を潤す
เหมาะสำหรับดับกระหาย
実に都合がよろしい。
เหมาะสำหรับการดับกระหาย ของท่านหญิงและแขกของเธอเสียเหลือ ซะจริง
ほう、ミミズと言ったのは訂正しよう。
ฉันเรียกพวกคุณว่านักเดินทางกลางคืน
山犬の類だと。
แต่ฉันน่ะขอแก้คำพูดของฉันนะ คุณก็แค่ สุนัข
ない。
อะไรนะ
貴様らけだものを引き寄せるにはこの方が都合がいいのさ。
นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดึงดูดสัตว์ร้าย
安全。いずれ適当な伴侶を見つけて血統をつなぐとも。
อย่างคุณ อย่ากังวล ฉันจะหาคู่ที่เหมาะสม และสืบสายเลือดต่อไป
その血脈は今宵、グールの子へと受け継がれることでしょうよ。
สายเลือดนี้จะถูกส่งต่อให้กับลูกหลานของผีปอบในคืนนี้นะ
盛り上がっているところ申し訳ないのだけれど。
ขอโทษทีนะ ขอโทษที่มาขัดจังหวะการสนทนานี่คือการกระตุ้นความคิดงั้นเหรอ
ここが誰の領地なのかお忘れでなくて。
คุณคงไม่ลืมใช่ไหมว่าที่นี่เป็นดินแดนของใคร
これはこれは。
โอ้ ถ้าไม่ใช่เจ้าหญิงก็
いいえいえ、無論今宵の主賓はあなた様です。
ไม่หรอกไม่หรอก แน่นอนว่าคุณเป็นแขกผู้มีเกียรติในคืนนี้
姫様。
ฝ่าบาท
姫。ああ、なるほど。やはりそうか。
ฝ่าบาท อ้อ เข้าใจแล้ว ฉันสงสัยเหมือนกัน
その風体、身分卑しき遺跡あさりの類かと思えば、
นายดูเหมือนพวกเก็บขยะชั้นต่ำเลย
誰の許しを得て当地で狩りを行っているのかしら。
ใครอนุญาตให้นายมาล่าสัตว์ในพื้นที่นี้
私自身だ。貴様と違ってな。
ฉันใช้สิทธิ์ตัวเองไม่เหมือนนายไม่เหมือนเธอ
重罰が必要なようね。
ดูเหมือนว่าเธอน่ะต้องการบทลงโทษนะ
ご安心くだされ、姫様。
ขอให้วางใจได้ฝ่าบาท
この不遜な娘は、我らがきちんとしつけて差し上げますとも。あなた様におかれましては、
เราจะลงโทษ สาว
奥方様がお待ちして。
น้อยผู้ไร้ยางอายคนนี้อย่างเหมาะสม ส่วนคุณผู้หญิงก็รออยู่ตรงนี้นะครับ
ささ、こちらへ。
ขอทางนี้
黙りなさい。
เชิญทางนี้ ความเงียบ
ここは我が領地、我が領国。私が裁き、私が殺す。
นี่คือดินแดนของฉัน อาณาจักรของฉัน การพิพากษาของฉัน
伯爵夫人の従僕風情に
การสังหารของฉันคุณกล้าดียังไง
何を偉そうに。
เป็นเพียงคนรับใช้ของท่านเขาเนี่ย
身の程を知りなさい、レンフィールド。
รู้หน้าที่ของคุณนะ เรดฟิลด์